สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N N B CLUB ค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคย เอาละค่ะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยก็จะพาน้องๆมานี่เลยนะคะเนอร์เซอรี่แห่งนี้นั่นเองหูยที่นี่ก็คือที่เพาะพันธุ์เด็กเล็กนั่นเองนะคะ <laughs> เลี้ยงเด็กๆนั่นเอง โอ้ยพี่ซูซี่ของเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่ารับมือกับเด็กๆได้ไหม เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันใน map นี้กันเลยค่ะ ไปกันเลยหูยนี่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 เคโรแม่เนี่ยจะรับมือกับเด็กๆพวกนี้ได้ไหมเนี่ย แม่อย่าถามเลยครับ ผมเลี้ยงเด็กไม่เป็นนะหูยนี่นี่ฉันพึ่งอะไรแกไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยเคโรเอ๊ะแกเนี่ยร้องเหมียวเหมียวใส่เด็กๆก็ได้นะ เวลาเด็กๆร้องไห้เนี่ย <laughs> ช่วยฉันได้เยอะเลย เอ๊ะแล้ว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 ฉันต้องทำอะไรบ้างเนี่ยทุกคนอุ้ยดูสิตรงนี้เด็กๆเยอะมากเลยนะคะอุ้ยสามสี่คนเลยนะเนี่ย เอ๊ะแล้วเราจะต้องทำอะไรบ้างล่ะเนี่ย นี่นี่นี่เธอไม่ต้องทำอะไรมากนะ ก็แค่อย่าทำให้เด็กๆร้องไห้ก็เท่านั้นเองน่ะโอเอ๋โอเอ๋เด็กๆด้วยล่ะโอ้ยนี่นี่ฉันโอไม่เป็นนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยน้ำชา นี่นี่เธอเลี้ยงเด็กเป็นเหรอ ไม่เป็นล่ะ แต่ว่าฉันน่ะฝึกได้นะ นี่นี่นี่ตอนนี้ฉันจะเอาเด็กๆไปนอนแล้วโอ้ยนี่นี่เอาเด็กไปนอนแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวปิดเพลงก่อนนะคะ รู้สึกว่าเพลงจะเสียงดังมาก เดี๋ยวเด็กๆตื่นนั่นเอง เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน รู้สึกว่าเพลงเนี่ยจะไม่มีเพลงสนุกเลยนะเนี่ย มันต้องเพลงเด็กสิ เอ๊ะ เดี๋ยวสิ นี่นี่เจ้าหนูน้อย มานี่มานี่เลย ขอฉันอุ้มหน่อยก็แล้วกันนะ ห้ามร้องไห้ล่ะ แม่อย่าทำลูกเขาตกนะครับ หัวแตกมานี่แย่เลย หูยเคโรนี่นี่ฉันอุ้มแน่นอยู่นะเนี่ย นี่ อือหือกอดสฟิตเลย <laughs> คงไม่ตกง่ายๆหรอกเฮ้ยตายแล้วเด็กๆร้องไห้ใหญ่เลย นี่นี่นี่เธออย่าร้องไห้นะเจ้าหนูน้อย อุ้ยตอนนี้ก็ยังยิ้มอยู่นะคะ เฮ้ยดีมากดีมาก งั้นก็เข้าไปนอนได้แล้ว นี่ไง งั้นก็เอาเตียงนี้แล้วกันนะ สีชมพูไปเลย เธอเป็นเด็กผู้หญิงนี่นา แล้วน้องเขาจะยอมนอนเหรอครับแม่โอ้ยแม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนั่นไง ไม่ยอมนอนจริงๆด้วย ร้องไห้ใหญ่เลย แต่ตายแล้วนี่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 แม่จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย นี่เดี๋ยวสิเจ้าหนูน้อย อุ้ยฉันจะทำยังไงดีล่ะคราวเนี้ยแม่ครับแม่ครับ นี่เธอปล่อยให้เด็กร้องไห้ได้ยังไงกันน่ะ อุ้มออกไปด้านนอกสิ โอ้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 อย่าร้องนะอย่าร้อง อุ้ยตายแล้ว <laughs> ฉันเลี้ยงเด็กไม่เป็นนะทุกคน อุ้ยเด็กๆร้องไห้ใหญ่เลย แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย ยังมีเด็กหลายคนเลยในห้องนอนไปดูให้หน่อย โอเคเลย เดี๋ยวฉันจัดการให้เองนะ เอาละมานี่เลย เด็กหญิงน้ำชา มานี่มานี่ขออุ้มหน่อยก็แล้วกันนะ <laughs> ห้ามร้องไห้ด้วยล่ะ เฮ้ยฉันโอ้ไม่เป็นนะเนี่ย เอ๊ะจะทำไรดีล่ะเคโรเราน่ะได้น้องๆมาแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้รู้แล้ว เดี๋ยวฉันจะพาเธอน่ะไปฟังนิทานนะ เดี๋ยวฉันจะทำการเล่านิทานให้เธอฟังเอง หนูน้อย เอ๊ะ แต่ว่าถ้าเข้าไปในนี้จะร้องไห้หรือเปล่าเนี่ยแม่ครับอย่าเสี่ยงเลยครับถ้าเกิดเอาเข้าไปวางในเนี่ยน้องก็อาจจะร้องไห้ก็ได้นะครับโอเคเลยงั้นแม่จะพาน้องเนี่ยมาฟังนิทานดีกว่านะเอาล่ะมานี่เลยเดี๋ยวฉันจะเล่านิทานให้เธอฟังเองนะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหมูน้อยอยู่สามตัวโดนแม่มดใจร้ายเอาแอปเปิลให้กินก็เลยกลายเป็นหมูนิทราโอ้โหน่าสงสารมากเลยใช่ไหมแม่ครับนั่นนั่นนั่นมันสโนไวท์นี่ครับแม่โอ้ยจริงเหรอ <laughs> นี่ฉันเล่ามั่วใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไรนะงั้นเอาอีกเรื่องนึงได้ไหมผมว่าแม่เนี่ยอย่าเล่าดีกว่านะครับเดี๋ยวน้องก็ร้องไห้งอแงโอ้ย <laughs> นี่นี่นิทานฉันมันไม่น่าฟังขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยเฮ้เดี๋ยวสิแล้วจะพาน้องไปที่ไหนล่ะแคโรเอาละงั้นก็เข้ามาอยู่ในนี้ก็แล้วกันนะฉันไม่รู้ว่าฉันจะพาเธอไปที่ไหนแล้วล่ะหนูน้อยท่าทางน้องเขาจะชอบนะครับไม่เห็นร้องไห้งอแงเลยดีแล้วล่ะแคโรแบบนี้มันค่อยสบายใจแม่หน่อยโอ้โหฉันนึกว่าเธอจะร้องไห้งอแงนะเนี่ยเจ้าหนูน้อยอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสินี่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 เธอร้องไห้อีกแล้วเหรอเนี่ยตายแล้ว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 ฉันจะทำยังไงดีล่ะทุกคนนี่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 พวกนายมีนมไหมเนี่ยนี่เป็นบ้าเหรอพวกเราจะมีนมให้เด็กกินได้ยังไงอ่ะเธอสิโอ้โหนี่ฉัน <laughs> ฉันไม่ใช่แม่ลูกอ่อนนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวสิแล้วจะทำยังไงดีงั้นเอาไปด้านนอกดีกว่าเดี๋ยวฉันจะพาเธอออกไปเล่นด้านนอกเองนะเจ้าหนูน้อยโอ้โหอย่าร้องไห้งอแงก็แล้วกันนี่ไงสไลเดอร์เฮ้ยนี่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 มีเด็กร้องไห้อยู่หนึ่งคนเหรอเนี่ยนี่ฉันไม่รู้จะเลี้ยงยังไงแล้วนะโอ้โหแต่แต่ตายแล้ว <laughs> นี่เธอทำลูกเขาหัวหลุดแล้วเนี่ยตายแล้วเด็กตายไปหนึ่งคนเฮ้ยนี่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 ฉันจะทำเด็กตายไหมเนี่ยห้ามตายนะเจ้าหนูน้อยหูยตายแล้วนี่นี่ร้องไห้งอแงอีกหนึ่งคนเหรออุ้ยฉันอุ้มไม่ได้นะสิอุ้มได้แค่คนเดียวนะเนี่ยเฮ้ยตายแล้วตายแล้วเฮ้ยจะทำยังไงดีแคโรแม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋าโอ้ยร้องไห้หาแม่จ๋าใหญ่เลยนะเนี่ยนี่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 ฉันจะทำยังไงดีล่ะฉันไม่ใช่แม่ของพวกเธอนะเนี่ย แม่จ๋าแม่จ๋า แม่ผมว่าแม่เนี่ยพาน้องๆเข้าไปด้านในดีกว่าไหมครับน้องเขาจะได้มีที่เล่นเยอะๆไงโอ้โหนี่นี่จริงหรือเปล่าเนี่ยเอานี่เด็กคนนี้ก็ไม่เห็นร้องไห้งอแงเลยเก่งมากๆเลยนะเอาละถ้างั้นก็เข้ามาด้านในดีกว่านี่เลยมาอยู่ในกรงเลยนะนี่อยู่ด้านนอกไม่ชอบใช่ไหมเด็กๆเอาล่ะไปเอาเด็กๆคนอื่นมาดีกว่านั่นไงร้องไห้งอแงอยู่เลยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันจะพาเธอเข้าไปเล่นด้านในเองเอาล่ะลงไปเลยห้ามร้องไห้ด้วยนะแล้วก็คนนี้ด้วยนี่ไงอุ้มเข้ามาเลย เอาล่ะเข้าไปด้านในอยู่ด้วยกันเลยนะทุกคนเอ๊ะเดี๋ยวสิทำไมเด็กๆร้องไห้งอแงใหญ่เลยเด็กเขาไม่อยากโดนขังนะสิฉันว่าเธอน่ะน่าจะพาเด็กๆเข้าไปนอนได้แล้วนะเนี่ยมันเริ่มจะถึงเวลานอนแล้วโอ้ยใช่แล้วแสดงว่าร้องไห้งอแงนี่อยากนอนใช่ไหมเนี่ยเอาละงั้นฉันจะพาพวกเธอไปนอนเองก็แล้วกันนะอุ้ยดูสิร้องไห้งอแงใหญ่เลยอะเด็กคนนี้น่ะงั้นก็เอาน้องคนนี้น่ะไปนอนก่อนดีกว่าไหมครับแม่โอเคเลยเคโรรู้สึกว่าเด็กคนนี้จะร้องไห้งอแงกว่าเพื่อนนะเนี่ยเอาละถ้างั้นก็มานี่เลยเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปนอนเองนะเจ้าหนูน้อยอุ้ยขอดูหน้าหน่อยสิโอ้โหตอนนี้เลิกร้องไห้แล้วเหรอเนี่ย <laughs> ไม่ร้องนะอย่างอแงอย่างอแงเด็กทุกคนจะต้องเป็นเด็กดีนะเข้าใจไหมเอ๊ะแล้วเด็กเหล่านี้จะฟังเรารู้เรื่องไหมเนี่ยเดี๋ยวสิงั้นก็เข้ามานอนได้เลยนะเจ้าเด็กน้อยนี่ไงเตียงสีชมพูน่ารักหวานแหววเชียวเอาล่ะนอนได้แล้วนะนอนได้แล้วเอ๊ะท่าทางจะนี่ไงหนูน้อยน้ำชามานี่เลยเธอน่ะก็ควรจะนอนได้แล้วนะอุ้ยดื้อจริงๆเลยนะเด็กคนนี้เนี่ยเหลือเด็กๆด้านนอกอีกหลายคนเลยนะครับผมว่าแม่น่ะรีบไปอุ้มเด็กๆเขามานอนดีกว่าโอเคเลยเคโรนี่ไงเหลืออีกคนนึงตรงนี้เหรอมานี่มานี่เลยเจ้าหนูน้อยไปนอนดีกว่านะเร็วๆเข้านี่นี่ขออุ้มหน่อยสิโอ้โหกดยากมาก <laughs> อุ้มยากมากเลยนะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะโอ้โหมานี่มานี่เลยเดี๋ยวฉันจะพาเธอน่ะไปนอนได้แล้วใช่แล้วมันถึงเวลานอนของเธอแล้วนะเหมียวเหมียวเหมียวโอเคเลยมานี่มานี่งั้นก็เอาเตียงนี้ก็แล้วกันนะเอาล่ะลงไปได้แล้วโอ้นี่เดี๋ยวสินี่นี่นี่หนูน้อยน้ำชาทำไมเธอร้องไห้แล้วเนี่ยท่าทางน้องเขาจะไม่อยากนอนนะครับอุ้ยจะทำยังไงได้ล่ะแคโรก็มันถึงเวลานอนแล้วนี่นะตายแล้วน้องๆร้องไห้ใหญ่เลยนะเนี่ยนี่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 อย่าเพิ่งออกไปสิหนูน้อยพิงกี้อุ้ยตายแล้ว <laughs> นี่เราจะทำยังไงดีล่ะแคโรเด็กๆไม่ยอมนอนกันเลยอ่ะเอ๊ะหรือว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะถ้าพวกเธอไม่ยอมนอนกันใช่ไหมโอ้ยนี่ไงเลิกร้องไห้แล้วนี่นาเอาล่ะถ้างั้นฉันจะพาเธอน่ะไปเรียนหนังสือดีกว่านะโอเคมานี่เลยมาห้องเรียนหนังสือก็แล้วกันพอรู้สึกว่าไม่อยากนอนกันใช่ไหมงั้นก็มาเรียนหนังสือเลยเอาละเอาละโอเคโอ้โหนี่หนูน้อยน้ำชาเธออยากเรียนใช่ไหมเนี่ยกระโดดใหญ่เลยเอาล่ะมานี่มานี่เดี๋ยววันนี้จะสวมบทบาทเป็นคุณครูเองนะนี่แม่จะสอนอะไรน้องๆเขาเหรอครับน้องเขายังเด็กอยู่เลยนะครับจะเรียนรู้เรื่องเหรอเนี่ยนี่ทุกคนหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่โอ้โหแม่ดูสิเด็กร้องไห้ใหญ่เลยนะครับเนี่ยหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ตายแล้วเราก็จะตอบได้ไหมครับเนี่ยโอ้โห <laughs> ฉันก็ลืมไปอะดิเด็กพวกนี้ยังเล็กอยู่เลยสอนไปเขาก็ไม่เข้าใจหรอกเธอจะต้องสอนเขาเรียกพ่อกับแม่สิใช่แล้วใช่แล้วบอกพวกเขาน่ะเรียกพ่อแล้วก็แม่สิถึงจะถูกโอเคเลยทุกคนเอาละคราวนี้ฉันรู้แล้วว่าจะให้เด็กๆเรียนอะไรก็คือการเรียกพ่อกับแม่นั่นเองเอาละแล้วเด็กๆไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย นี่หนีไปไหนกันหมดฉันยังสอนไม่รู้เรื่องเลยนะเอาตายแล้วปิดห้องกันเลยเหรอมานี่เลยถ้างั้นก็นอนกันเลยนะเด็กๆถ้าไม่ยอมเรียนหนังสือก็นอนไปเลยโอ้โหดูสิ <laughs> หันหน้าเข้ามุมเลยนะเนี่ยอุ้ยตายแล้วร้องไห้งอแงกันคนละมุมเลยเหรอแต่ตายแล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยเอ้ยเอ้ยการเป็นพี่เลี้ยงจำเป็นนี่มันทรหดจริงๆเลยเอาล่ะมานี่เลยเจ้าหนูน้ำชาขี้ดื้อดีนักใช่ไหมเข้าไปนอนเดี๋ยวนี้เลยนะนอนไปเลยนอนลงไปเลย <laughs> เอาละอุ้ยอย่าออกมาอีกล่ะโอ้โหเด็กๆเก่งมากเลยเข้าไปที่นอนเองได้ด้วยเหรอเนี่ยแม่ครับเด็กคนนี้ร้องไห้อีกแล้วครับโอ้โหนี่นี่นี่หนูน้อยน้ำชานี่เธอร้องไห้ทำไมเนี่ยโอ้โหร้องไห้เป็นสเต็ปเลย <laughs> เดี๋ยวร้องเดี๋ยวยิ้มเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสักหน้าสิฉันปรับอารมณ์ไม่ทันนะเนี่ยฉันไม่รู้จะโอ๋หรือยังไงดีอ่ะ แม่จ๋าแม่จ๋าโอ้โหร้องไห้หาแม่จ๋าใหญ่เลยเหรอเนี่ยตายแล้วนี่นี่นี่แล้วแม่แม่ของเด็กพวกนี้จะมารับตอนไหนก็ตอนเย็นๆนั่นแหละโอ้โหตอนเย็นๆเลยเหรอแล้วแล้วช่วงเวลานี้เราจะทำอะไรดีล่ะเนี่ยเอาละเด็กๆถ้างั้นก็มานี่เลยกินแอปเปิลดีกว่านะเร็วๆเข้าก็ดีเหมือนกันนะจะได้อื้อง่ายๆใช่แล้วใช่แล้วมาเร็วๆเด็กๆเร็วๆเข้าต่อคิวกันมากินแอปเปิลเร็วๆขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยนะโอ้โหนี่นี่ท่าทางเด็กๆพวกนี้จะชอบกินแอปเปิลมากเลยนะเนี่ยแม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋าโอ้โหแอปเปิลลูกแอปเปิลไม่ใช่แม่จ๋าลูกแอปเปิล <laughs> ตายแล้วนี่นี่นี่เด็กไม่อยากกินแอปเปิลเหรอเนี่ยเฮ้ยมีแต่คนร้องไห้งอแงใหญ่เลยเอาล่ะมานี่เดี๋ยวฉันจะโอ๋เองนะมามามางั้นก็มาเล่นด้านนอกดีกว่าเอาล่ะนี่ไงกระบะทรายตรงนี้เลยงั้นก็เล่นทรายไปเลยนะเจ้าหนูน้อยเอาล่ะลงไปเล่นเลยเล่นไหมเนี่ยอุ้ยร้องไห้ใหญ่เลยท่าทางจะไม่อยากเล่นนะเนี่ยไปแล้วเฮ้ยเธอจะตายแล้วหนูน้อยอย่าวิ่งแบบนั้นสิเดี๋ยวก็หกล้มหรอก แม่จ๋าแม่จ๋า โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิโอ้โหเฮ้ยนี่นี่นี่ลูกเขาจะหัวแตกไหมเนี่ยแคโรผมว่าพวกเราเนี่ยกลับบ้านดีกว่าไหมครับขืนอยู่ต่อเนี่ยแม่ได้ทำเด็กๆพวกนี้ตายแน่นอนเลยโอ้โหกลับบ้านดีกว่าทั้งนั้นนะ <laughs> เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่าคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งที่อยู่ข้างๆกันด้วยเพราะเวลาที่พี่นุ้ยลงคลิปใหม่ๆเนี่ยน้องๆก็จะได้ดูก่อนใครเป็นคนแรกยังไงกันล่ะเอาละสำหรับวันนี้พี่นุ้ยแล้วก็น้องๆทุกๆคนก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายเอาละเด็กๆมานี่มานี่เร็วๆเข้ามาเล่นกระบะทรายกันโอ้แม่ครับท่าทางน้องเขาจะชอบกระบะทรายนะครับเนี่ยร้องไห้ใหญ่เลย